ห้า สีสันมหัศจรรย์ของผักผลไม้ มีดีต่างกันอย่างไร ผักผลไม้บ้านเรามีให้ทานมากมายหลายอย่างนะคะ สีสันก็แตกต่างกันไป ซึ่งหน้าที่หลักๆของผักผลไม้ก็คือช่วยป้องกันร่างกายของเราให้ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ สีต่างๆของผักผลไม้มีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันไป วันนี้พยาบาลจุ๋มจะมาสรุปให้ฟังนะคะ สีที่หนึ่งค่ะ สีเขียวนะคะ เป็นสีธรรมชาติที่มีคลอโรฟิลล์สูงค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมาก ช่วยต่อต้านในเรื่องของมะเร็ง ทำให้ผิวพรรณสดใส แถมมีกากใยสูง ช่วยลดน้ำหนัก ระบบขับถ่ายดี ซึ่งผักเหล่านี้ได้แก่ คะน้า ตำลึง ผักโขม แอปเปิ้ลเขียว ฝรั่ง กวางตุ้ง สาหร่าย บรอกโคลี ผักเคล เป็นต้นค่ะ สองนะคะ สีแดงค่ะ สีแดงมีสารไลโคปีนจำนวนมาก ป้องกันการเกิดมะเร็ง ลดไขมันในเส้นเลือด ซึ่งไลโคปีนนี้จะลดความเสี่ยงต่อมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะอาหารนะคะ ซึ่งมีอยู่ในผักผลไม้เช่น แตงโม มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ เชอรี่ กระเจี๊ยบแดง และพริกหวานเป็นต้นค่ะ และสีที่สามก็คือสีเหลืองและสีส้มค่ะ ซึ่งมีสารลูทีน มีประโยชน์ต่อดวงตา ช่วยชะลอความเสื่อมของจอประสาทตา และช่วยพัฒนาการการมองเห็นในเด็กเล็กนะคะ สำหรับเบต้าแคโรทีน จะช่วยลดคอเลสเตอรอลและไขมันในเส้นเลือดค่ะ ผักผลไม้สีส้มได้แก่ แครอท ข้าวโพด มะละกอ สับปะรด เสาวรส มะม่วง ฟักทอง ขนุน เป็นต้นค่ะ และสีที่สี่คือสีขาวหรือสีน้ำตาลอ่อนค่ะ ซึ่งมีสารในกลุ่มฟลาโวนอยด์ ช่วยลดและต้านการอักเสบ มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ รวมทั้งลดความดันของหลอดเลือดหัวใจค่ะ ซึ่งผักผลไม้เหล่านี้ได้แก่ ขิง ข่า กระเทียม กุ้ยช่าย ถั่วงอก ขึ้นช่าย เม็ดลูกเดือย งาขาว กล้วย ลองกอง ลิ้นจี่ แห้ว และเห็ด เป็นต้นค่ะ และสีที่ห้านั่นก็คือสีม่วงหรือสีม่วงน้ำเงินค่ะ ซึ่งมีสารแอนโทไซยานิน ช่วยทำลายสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ชะลอการอุดตันของเส้นเลือด ลดอัตราการเกิดโรคหัวใจ บำรุงเส้นผมให้เงางาม ยับยั้งเชื้ออีโคไลในลำไส้ ผักผลไม้เหล่านี้ได้แก่ มะเขือม่วง อัญชัน องุ่น บลูเบอร์รี่ เผือก ลูกพรุน กะหล่ำปลีม่วง เป็นต้นค่ะ การทานผักผลไม้หลากสีนี้ควรทานสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ให้มีความหลากหลายในแต่ละวันที่เรารับประทานค่ะ เพื่อให้ได้ประโยชน์ดีๆที่แตกต่างและหลากหลาย เพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ครบถ้วน เรามาสรุปกันอีกทีนะคะ หนึ่ง เขียวผิวสดใส แดงห่างไกลโรคมะเร็ง เขียวเข้มช่วยบำรุงสายตา ขาวน้ำตาลช่วยต้านความดัน สีม่วงนั้นกระตุ้นเซลล์ค่ะ หามาทานกันให้ครบทุกสีนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้ด้วยนะคะ